สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่น โดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้แนวทางดับสิบล่างนะครับผมนะมาดูในส่วนของเอ่อสิบล่างเลขดับนะครับสิบบนหน่วยบนหน่วยบนนะครับสิบล่างนะครับหน่วยล่างสี่คงที่นะครับ สิบบนหน่วยบนหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างสี่คงที่นะครับก็จะเป็นสาม หกนะครับเก้านะครับเก้าบวกหกนะครับเป็นสิบห้าเอาห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองนะครับก็คือสองดับมาที่สี่นะครับสองดับอยู่นะครับหนึ่งสิงหาแล้วก็สิบหกสิงหาเราได้เลขเลขศูนย์นะครับก็สี่ ห้า หกนะครับหกบวกสี่เท่ากับสิบนะครับก็คือศูนย์นั่นแหละนะครับ ก็หกบวกสี่ก็เท่ากับสิบก็คือศูนย์เหมือนเดิมนะครับศูนย์ไม่มาหลักสิบล่างตรงนี้หลักสิบล่างนะครับไม่มีเลขศูนย์ก็ลองพิจารณาดูเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ